โอเควันนี้เราจะกลับมาอยู่ในแบบที่ชื่อว่า ว่า เออ Find Marker ไปดูเมื่อกี้ แล้ว ดูสิ แนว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 ไปไปหา อันอื่นก่อน เราหาได้ทั้งหมดสิบแปดอันแล้ว โอเค เฮ้ยบ้านที่อาจจะมีก็ได้นะ ร้าน บี โอ ดี สวัสดีครับ เฮ้ย นี่ปะนี่บ้านเลยอะ โอ้เจอแล้วคนพบ yellow marker yellow ไม่ใช่ yellow yellow marker เฮ้ยอะไรกันอันนี้คือบันไดปะ เออบันได โอเค คอมเหล็กมากเพราะว่า ไฟล์คอมอะไรมันเยอะทุกคน เออไม่กล่อง กล่อง เฮ้ยเขียนอะไรม่วง เฮ้ยเยอะแล้วมันหลบ นี่ไงอยู่ตรงนี้โอ้ความแหลก เอาไว้ก่อนใช่ดิใช่ดิ marker บอกว่าชื่อถูกฆาตกรรมเหรอ อ่าก็กล่องเออ plate marker เออได้จะขึ้นไปไง เฮ้ย เออเออ เชิญไปกระจกบ้านดีกว่า ไป อืมเฮ้ย วันนี้อาจมีอะไรก็ได้นะคนตรงนี้นะ อันเราเราไม่ผ่าน มาไปไปเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย มีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นถ้ำอ่ะ เฮ้ยมันเป็นถ้ำอ่ะเหมือนเคยได้เลย เออ เจอแล้ว ตัวเนี่ย Marker Seed The Fallen Marker อยู่ในถ้ำ อ่านภาษาอังกฤษออก แปลได้ นี่คือไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะเนี่ยอ่ะชัดเจนอ่ะดูดูเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยอ่ะทำไมมันเป็นภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวเอาเปลี่ยนภาษาอังกฤษก็ได้อ่ะอังกฤษต้นฉบับเลย มันแหลกใช่ไหมน่ะ เนี่ยอ่านภาษาอังกฤษเต็มเลย อะไรอ่ะ nose อ่านแล้วว่าอ่านไม่ออก มันตัวเอียงอ่ะ No day is Homer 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 วะ ไม่อ่านแล้ว เพิ่มมันเจอ ไอ้เราเคยเข้ายังวะเออเคยเข้าไปแล้ว จำได้จำได้อันนี้ไง อันนี้เก็บไปแล้วนะครับ มันขึ้นนี่ดิ มันขึ้นหรือยังอ่ะผมจะไม่เคยขึ้นนะ อืมมันเหมือนจะเกิด อะไรบ้างอ่ะ เร็วเกินเออต้องกวิ่งขึ้น โอ้ชิ เอออะไรหรอฟ้า เฮ้ยปากกาลอยฟ้า เมื่อสังเกตดิ ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นที่เนี่ย หรือว่าบางอันจะเป็นเป็นท่อหรือเปล่าแบบท่อเป็นแบบเป็นปากกา แล้วเราไปเอาตรงนั้นไง กระโดด จบเรื่อง โอเค หาได้กี่ตัวแล้วอ่ะยี่สิบสองตัวขึ้นเหลี่ยมกันนั่นแหละ เออ เลือกเอาตัวนั้นได้ไง อืม ทุบแข็ง ไอ้ลองขึ้นบ้านนี้ก่อนนี้เรายังไม่เคยขึ้นขึ้นเลย The real snow boom แปลว่านี่คือ ออสการ์คือมาตร คือของจริง ไม่ใช่ของจริงอะนะอ๋อคือเก็บไปแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยแบตหมด แบต โอเค ไปขึ้นไปเลย บ้าน อุ้ย อุ้ย อืมเราเคยเจอนะ ใช่เราเจ็บแล้ว อ้าอ้าปา ไอดี เออ อ่ะแปะตัวเลย เพียต้า ตุ๊กตา ไอดีไปคุยอะไร ไอดีอะไรวะ ไอดีอะไรวะ เรามาในห้องนี้อยู่นะ เฮ้ย เจออีกแล้ว ไอดีคืออะไร เออสาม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 โอเค go error คือหมอต้องหารหัสแล้วก็มาใส่ในนี้ ไอ ดี เหรอหนึ่ง อ่ะหก มามามา หนึ่งหกกด error อืม เอ่อ ไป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  เนียนเลยนะ เนียนเลยนะ เฮ้ยกล่องอะไรนั่นน่ะคนเขาไปมุงอยู่ตรงนู้นน่ะนะ หรือว่าเป็นกล่องที่จะพาเราขึ้นไปบนนู้น นี่คืออะไรบี้เหรอ เอ้ย เขาเข้าไปอยู่ปะ เขาขึ้นด้านบนบนหรือเปล่า อันนี้คือไม่รู้นะ เนี่ย เออ อืมแต่ว่าเราไปโหลดออบบี้ก่อนไหม ต้องเดินอย่างช้าๆอย่ารีบมากเดี๋ยวจะตก อ้าว เหมียวละ เฮ้ย ห้องเดี๋ยวตรงนี้ เฮ้ย ไปหมักลุกกัน มันเป็น community คือห้อง อ๋อเป็นพื้นหลอก ใช่เราอ๋อ teleport to gallery ที่เราเห็นคือ ห้องรูปภาพ โอเค ไม่วันนี้ ไม่น่าใช่นะ อะไรวะ เออเหมือน เคยเล่นไปแล้ว แบบวะ เออมี จิงกาโบจิงกาโบจิงก็ขี่แตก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  กินมันแก้วกินมันแก้วกินมันต่อใส่แมว เอ้ยมีคุณพ่ออยู่ในนี้คุณแม่ของพ่ออะ พิลเลอร์คุณพ่อหนวดนี่ไงหนวด อืม มันมีสามบ้านต่อกันอ่ะมันเป็นนี่เป็นหมู่บ้านเลย อันนี้บ้านแรกเอ้ยอันนี้บ้านแรกอันนี้บ้านแรก สวัสดีครับเฮ้ย ไม่ใช่แก้ว มานี่กันอืมไอ เหยียบเลย baby marker เหยียบลูกตาย โอเค อืม เข้ามาเอ๊ะมันดู ใครมาทำลายวะเอ้ยอันนี้มันอยู่ในห้องน้ำแน่นอน เอ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่เอาเป็ดนี่หว่า เป็ดน้อยกาบกาบเป็ดน้อยกาบ เจอแล้ว เราไม่ได้โมหรอวะเนี่ย เควส โอเค ไปเราจะไปแล้วคุณพ่อมาบ้านนี้เลย เคร เฮ้ย เจอแล้ว แล้วก็เอา ดรอปเอา marker อะไรอะไรอะ ไม่มีเสียงตะ เอ้ย เจอแล้ว นี่ hammer marker เฮ้ยเราเจอเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสิบอัน อันไหนยากสุด อันนี้เราเจอคือไหนที่เราเจอในห้องน่ะ วันนี้เคยเจอยากอยู่นะ medium ที่เราเจอ เอ่อ มี heart heart เราเคยเจอยัง อู้ชื่อหลายอย่างเลยอ่ะ โอ้ โอ้ มีเต็มเลย โอเค โอเค อืม เฮ้ยจริงไงเราอยู่ มูนมูนมูนเหรอวะ ซิมดีม marker โอเค รอบสุดท้าย เราจะไปแล้วไม่ได้ไปจบคลิปนะไปที่อื่น อยู่ในน้ำเนี่ยเนาะอ้านี่ไง โอเวน เหมือน อะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเรียนเนาะ เออทุกคนมีประสบการณ์หนึ่งที่ผมเล่น แบบนี้ชื่อว่าตี้บ้านนาแล้วทีเนี้ย ใช่น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนในคลิปที่ เขาสร้างเซิร์ฟส่วนตัวมาแล้วเจอน้องคนนั้นอ่ะ คนเดียวกันเลย แล้วตีบ้านนาตรงบนหัวมันต้องมีชื่อใช่ไหมแต่พอน้องคนนั้นอ่ะ เขาไม่มีชื่อแล้วเขามาจุ่มหน้าตรงที่ตรงที่ที่ขายปลาทุกคน เออเหมือนคลิปเขาเลยเขาก็หายไป แล้วเขาไปดูสิ บ้านของกำนัน แล้ว ประตู หน้ามันล็อก ไม่รู้เป็นไร คนใครรู้ช่วยบอกกันหน่อยนะ คอมเมนต์บอกเลย คนนี้จะต่อ อะไรไม่รู้ โคน วันนี้ไปแล้วนี่เราดูตอนนั้นอะ เดินไปวนมา อืม อีกอะไรเนี่ย หาสอง เนี่ยคือเนียนมาก อย่างวะ เจอแล้ว นี่ของอยู่แล้ว ตัวแบบ มันเจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้ว มันเดาะอัพบี้นั้นดีกว่าแล้วคนนั้นนั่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 นไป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  หนึ่งอ่ะตก หนึ่ง สอง สามขึ้นมาแล้ว เอ้ย กดตกมาอ้า โอ้มันเนี่ยเข้าไปได้ไงอะ เรากระโดดไหม เปิดวิ่งก่อน กดขึ้นตรงนี้กระโดดตรงนี้ กระโดด นี้มันก็เดินมาตรงนี้ กระโดดขึ้นตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็ตรงนี้ ลง ไป โอเค เดี๋ยว Teleport Gallery เป็นอันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้ว เอ้ย ช่างมันเถอะไปไป โอ้โห โคตรสวยทุกคน เมียนใหญ่เด้อ อันนี้แหละ เราต้องเจอ แกลเลอรี่ เนี่ยจะไม่รู้ต้องเจอหรือเปล่า แล้วปุ๊บเออสองด้วยชั้นสอง อ่ะฉันต้องวาร์ปเหรอ โอ้โห ยังสวย อ๋อตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยโอเคตัวนี้ไม่อยู่หลังชุดที่เหลือมาข้างหน้าวะ โอเค ชั้นสามไหม ไม่มี โอเคสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย้